พอได้ก็ได้แค่นี้เอง
ห่างไหม
เข้าได้แค่นี้เอง
ห่างไหม
ได้แค่นี้พอละ เดี๋ยวรอออกก่อน
เอาค้อนผมเหนื่อยวะ เดินไม่ไหวแล้วถ้ามันออกได้นะ ไปแบบนี้เลย
ยางรั่วเนี่ย
ก็รัวสิ
งาม
เอาเล็กเดี๋ยวเราต้องใช้เหล็กดามหน่อยมีเหล็กดามป่ะ
ฮะ
เพราะว่าพวกนี้มันต้องดามอะมันออกข้างในออกไม่ได้ไง ออกได้แค่นิดเดียวเนี่ยมันบังตัวนี้แล้วไง
นายมันแตกตรงไหนน่ะ
มันรุดเลยเนี่ยมันออกมานิดๆออกมานิดๆไง
เออออกไปนี่แล้วลืมไง
เอาไม่ได้ขันน็อตเหรอ
ขันน็อตเดียว
ขันตัวเดียว
แล้วก็ออกก็ไอ้มันมีหน้าแป้นเนี่ย
โถ่
ออกหน้าแป้นติดก็คันดีไง
ยังมันดีนะยังวิ่งได้ถึงปันเนี่ย
อ่า
โอ้เป็นไรหนัก
ทำไมไม่ใช้หมอแบตเบาๆไม่รู้วงเล็กเนี่ยใช้หมอแบตหนัก
สองลูกพอมั้งเนี่ย
ทำไมมันจะไม่ไหวหรอกลูกไม่
ไฟไม่แรงนะ
ต้องเอาอีกลูกเปล่าต้องเอารถผมป่ะน่ะ
หลวดเดี๋ยวดูหลวดกี่มิล
35
2 มิล
2 มิลเอ๊ะเราลองดูก่อนนึงแรก
ลองดูก่อนน่าจะพอ
สองลูก เดี๋ยวพอมันตื่นได้
ไม่ทำไมนั่นผมก็ต้องหาทางเอารถเข้ามาน่ะ
ปอนมีลูกฟังหวังแรกมีหลังถางไม้ลงอีกลูกนะ มีตำรองไม้ลูกนึงเห็นไหม
ก็ตัวก็แต้มๆอย่างเขาแหละปืดหยุดปืดหยุดเดี๋ยวก็มึง แต่ไม่ใช่เด็ก
ตายออกนิดนะ ลืมได้
ไปแล้ว
แต่เราสมัยก่อนที่เล่นโดนตลอดอะไรเงี้ย ไปมาก็เล่นไม่เคยถึงขึ้นมาที่พอข่วยไปได้ครึ่งทางต้องก้าวกันอีกกันชักงอ ชักหัก แฝดรถออกหลังนี่ก็ยังตอนหลังนี่ก็ยังทำกันอยู่
เนี่ยมันมีเครื่องมืออย่างพ่อเนี่ยแล้วถ้าไม่มีเครื่องมือจะทำไงกัน เขาบอกไม่ไกล
ให้เอาน็อตตัวเมียไหม
เดี๋ยวลุงเล็กที่ว่าคิมล็อกโอ้โหคิมล็อกนี่ซื้อที่
ๆบานหมดเลย
โอ้นี่ก็ซื้อมาเป็นโลโล
คลิปล็อกดีกว่า
ไวดีนะ
กีบแรงอะกลัวหลุดไปเลยอะ
ยัง บ่ทอขีบ อันนี้ไปเอาเดี๋ยว
ไอ้บวก
อีกเส้น
ไปบวกไงอนุกรมหรือว่าขนาน
บวกลบ
บวกไปลบ
24 24
บวกไปลบก็ต้องไม่เนี่ย
บวกไปลบ
อันนี้ไปบวก
ถูกอันนี้ไปลบ
อันนี้ไปลบอ่ะ
แล้วเดี๋ยวอันนี้ลงตัวถัง คิมล็อก มีกี่ตัว
ถามเนี่ย
มีตัววะ ทำไมไม่ต้องหาขวดล่ะ ต้องเอาอีกเอาขวดมั้ยอ่ะ
ขวบผมก็ไม่มีไอ้หาง
นั่นเดี๋ยวดู
ตีเอาก็ได้
ฮะ แต่หางมีบัก เดี๋ยวไปเอาหางตรงนี้ เอาหางรถ
ดุนไปเติมลมไก่เติมก็นี่ก็ได้นะ
หนึ่งสองพอแล้ว พอแล้ว
พอไง
ทำไม
จะเถียงช่างทำไมเนี่ยนะ
ก็แอดเอาไปอันหนึ่งไหมก็นี่มีว่างอยู่อันเนี้ยแล้วเขามีลูกคิมล็อกอยู่
อืม
พอแล้วเย็นอ่ะ
อันนึง
ฮะพอแล้ว
นี่ นี่ก็
พอยเขามีลูกคิมล็อกอีกอัน
ยังไม่พอนี่ไปนี่กะ
ก่อนนั้นเนี่ยก็พอดี ก็คิมล็อกก็เหลืออันให้โอ้ไม่เหลือเว้ย สองขวบ
เดี๋ยวกว้างทิ้ง
ถ้าเหลือ ไม่แต่เหลือเดี๋ยวผมเอาเอง
บอกอย่าหลอกกันอย่าหลอกกัน
เดี๋ยวกว้างทิ้ง
เดี๋ยวไม่เอากินเบียร์ ไอ้ห่าก็ไปหนุ่มกันมีความสุขกันเนอะแต่ไม่นุกเหมือนเราอะ
นี่ ทีนี้ว่าต้องมีเศษเหล็กนั่นบอกแอด
อย่างเงี้ยนุก
ไม่มีเศษเหล็กมาเลยอะ
ให้มีของเราอ่ะ ที่เศษเหล็กอะไรอ่ะที่จะเอาไม้พอกได้
มีเลย
เนี่ยแกะตามอีกกับบ้ารถนี่แกป่ะ
อ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวหาเอา
เล็กเส้นได้ไหมเล็กเส้นอ่ะ
ได้เลยเล็กเส้นเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยนี่นะ
เล็กเส้นดี
เล็กเส้นกับในรถดิ
คนไหนคนไหนวะ
ดำยาวเลย
อันนี้ลบไป
เอาไอ้เอก
ลบ
สอง
เฮ้ยแล้วลบ
บวก
ฮะ
นี่
บวก
อันนั้นบวกนะสี่มืออ่ะ
ไป ออกสองข้างอยู่
นั่นบวก
เนี่ยนี่นะ บวก นี่บวกเหลือสองอันแล้วเราจะทำไงกัน อันนี้ออกนะ
นี่แล้วอันนี้นี่ขังนี้ขังนี้นี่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 
อันนี้ลบ ฮะ อันนี้ล่ะ
ก็อ้าวไม่รู้
อันนี้บวกอันนี้ล่ะลบไป
อ่า
อันแล้วไฟไม่เดินอย่างเงี้ยบอกก่อน
เอาปอกก่อน
แม่อุปกรณ์พร้อมนะ
ตายตรงนี้ทำไมเอาลวดอะไรมาเส้นเหล็กเนี่ย
ฮะ
เนื้อนี้กันนะ
นี่เอาซื้อทองแดงเลย
ทองแดงทั้งเส้นนะลูกคุณนะ
ทองแดงมันน่ะ
ทองแดง
โอ้ทองแดงแจ๋วอ่ะ
ทองแดงนะ
รวมกี่บาท
โอ้ยเอาตรงนี้เหรอ
เฮ้ย
อันนี้เป็นเรื่องจากนากุ้งมาป่ะนะ
มัน
อย่างนี้มันน้อยกันอ่ะ
ทองนากุ้งอ่ะเอาก็ตัดก็
เนี่ยต่อนะเนี่ย
ตัดได้เปล่าอ่ะ
ได้
หล่นไปหายมา
ไม่ต้องตัดอ่ะ
จิ๋วไปป่ะ
ไอ้จิ้ว
ไปจะโดนเราออกแล้ว
เอาหลวดทองนากุ้งมามัน
เอาอะไร
เก็บมาเนี่ยใส่รถมาเดี๋ยวเผื่อต้องการนะ
เผื่อมีใครเขาหักอะไรเขานะ
<laughs> พอดีมีหมอ
อีตอน เราไม่ใช่ทิ้งเนี่ยมีค่าขายได้กี่บาทอะ
พอดี มีตู้ออกเสียอยู่อันหนึ่ง
แต่เวลาซื้อแพงอะทองแดงอะ
ก็เลยเอา แอด ก็เลยเอาไอ้ที่ออกมาเรื่อย สองลูกนี่แล้วมันสองลูกแรงมันจะไม่มัน
ไหนกัน
มันได้แท
ละลายเล็กไม่ได้
มันได้แทะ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 
อ่า
ไหนป่ะ อ่ะ
สองลูกมันละลายเล็กไม่ได้นะ
มันได้แทะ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 
มันต้องสามอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาที่รถผมไหมครับ
เดี๋ยวผมหมุนอีนี่ดีกว่าให้ลุงคิดหน่อย
อุ้ยแรงจ้ะ
ไม่มันละลายเล็กไม่ได้
ผิดทางทางทางผิดทางอ้าวผิดเลยทีนี้
ฮะ
เดี๋ยวมันหลุด
รุดท้าย
เฮ้ยมีทางนี้ไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องจัดเข้าที่ก่อน
อันอยู่ตรงเดียวมาเดี๋ยวจัดเท่าทีก่อนได้อยู่เฉยๆแล้วแต่
เว้ยทีมันต้องหอยไว้นั่นนี่หวะเนี่ย
ทีมต้องลงนี่นะ
มันมีรอยนั่น
บิดซ้าย
หน่อยนึงไงอย่าบิดเยอะค่อยๆไอ้ทางทางเดี๋ยวเข้าทีก่อนงี้เอาบิดเอาพอ
ได้ เออ พอเฉยๆแต้มก่อน
เฉยๆไป หายใจแรงกับแรงจะออก
หายใจแรงไม่ได้จะลด
อย่าหายใจนะ
เอ๊ะไฟจะลุกป่ะเนี่ย
มันนี่ลูกชา
ลูกชา มันไม่ใช่ไฟแล้วนะ
มันไม่เพราะว่าแค่แต่ลายเล็กมันอยู่แล้วสองลูก
เอาได้
อยู่เสียงนี่อยู่
อยู่นี่อยู่
มันแค่ตอกเดียวมันไม่ละลาย
เนี่ยเลยเนี่ย
บอกเดียว เดี๋ยวไปดูตามโน้นเนาะ
เอาได้เล็กก็ได้
เอาได้
ได้
ทะลุซะแล้วนี่
<laughs> หาไปไม่ติดเธอพี่ทะลุไปแล้ว
นี่มันเป็นไฟแรงวะ
แม่ก็แน่นอนจริงนะ ไม่ต้องใช้วงเยอะ
ตากันไม่ใช่ที่ได้
<laughs> โอ้แน่นอนจริง
เดี๋ยวดูอย่างนี้กันโหเปล่าเนี่ยแอดนะดูอีกข้างนี้กันนะ
ตรงนี้บัวปลา
โหเปล่า
บิดดิบิดดิ ทำบัวบิด
ดูก่อนนี่
อันนั้นหยกหยกของอะไรนิดหน่อย
ซ้าย
อี
อีก
ก พอ
ได้แค่นั้น
โอ้โหมันพอแล้วมันเข้าทีแล้ว
ไปป่ะ
มันไม่เข้าแล้ว
นะเนี่ย
ทีมเป๊ะเลยอะ
ไม่ทีมีแค่นี้เองเหรอ
นี่กลับไปได้อีกรอบไหม
<laughs>
โอ้ย ที่เราจอดต้นไม้ใหญ่ตรงนี้เนี่ย
เออ
แล้วเดี๋ยวแอนเอาไอ้เสียดายกลับบ้านได้ทำอะ แค่เนี้ย
ออกอยู่เลยออกดีเลยนะ
เคยตัดต่อเผาเข้าในป่านี่นะ เผาบิดเป็นเกลียว บิดเป็นเกลียวแล้วขายไปเลยอ่ะ
จะไปต่อไง
ไปเก็บสมุด แล้วก็ไฟถอดเอาไฟเนี่ยตัดเผาทิ้งแล้วก็ไปตัดไอ้ไส้เลี้ยวรถเข้าอ่ะพอดีเขาแป๊บไก่เคียงกันนะตัดมาช่องเอาวัดแล้ว
แล้ววางให้ไหลออกอ่ะ
ก็ออกเนี่ยเอามาถอดเอามาออกนอก เขาบอกเขาไม่ใช่จริงเทพตั้งนานเพิ่งเปลี่ยนก็ว่าดี <laughs> ดีเลยก็ว่า
นี่ไม่สั่นทั้งคันเลย
เวลาได้ที่แรกแล้วก็ว่าสัน ไปแค่ทำให้ออกได้แล้วไปเปลี่ยนเขาโทรมาบอกว่าโอ้ใช่อีกนานเขาว่าถึงไปเปลี่ยน วิ่งในเทพ
รถเราเปล่าไม่รู้เนี่ย
ไปกินสมมติมันก็โหดมากเลยนะทาง
รถนี่นั่นนะ
หินน่ะ
ที่ไหน
รถอะไรไอ้จิ๊บอะไร
จิ๊บแรงเยอะ
แรงเซอร์
แรงเยอะ
แรง
แรงเลอร์แรง
เลอ
แรงเลอ
เลอร์ รถละ
เพราะว่าไม่ใช่ในเทพตั้งนานอ่ะ
รถดีด้วยแต่ว่า
รถดีแรงเลอ
ไอ้เผากลางมันเล็กบางป้องเลยฮะโอ้ยของเดิมๆมันนี่เล็กบางจัดอ่ะ
มาแล้วเว้ย
ไฟดีกว่าไฟที่บ้านคุณแก
เดี๋ยวโดนมาแล้วรักมึงไปถอดที่นู่นนะ
เดี๋ยวนี่เอาที่ยัง
ล้ออ่ะ หมายทำแต่เร็วเดี๋ยวเลย
ไม่ก็มันต้องขึ้นไฮแจ็คเนี่ยเมื่อขึ้นไฮแจ็คเฮียก็ออกไม่ได้
เดี๋ยวอยากเอาไอ้ผงอะไรได้มันต้องคันผงอะไร
พอแล้ว
กู
เฮ้ยไฟลุกเปล่า
เอ็มเอาเอาอยู่เดี๋ยวมันไป
เอาอยู่เลยเดี๋ยวไปออกอีกไม่ได้นะพอกี่แกทอนแบต
เอาอีกทิ้ง เอาอีกทิ้งลำบาก ถึงว่าไปบ้านแล้วไม่ได้ทำกันเนี่ยเพราะผมออกที่นี่ดี
กลัวรุด
กลัวรุดกลัวไปต้องโดนอีกรอบมึงอ่ะ
แน่นอน เอ้มันออกได้เลยเนี่ยหม้อแบตอย่างเดียวเนี่ยนะ
โอ้แต่สามลูกนี่
โอ้ก็มันก็
สามลูกนี่ต้อง3 มิลนะ
ก็แปลงไฟเหมือนกับอย่างนั้นแหละหมอไอ้ ตัวออกเราเนี่ย
สามลูกเขาก็ไอ้ตัวออกเล่งเต็มที่อ่ะ
ก็ตัวแปลง ไอ้โบไอ้ตัวออกเราก็แปลงไฟ
นี่ฟังจากเสียงนี่มันก็ไฟมันก็แรงแล้วเนี่ยสองลูกเนี่ย
ตรงมี150 อ่ะ
จำดาที่ไปออกกระปาตั้ง3 ลูกอะมันละลายเล็กได้
สามลูกนี่คัสซีรถ10 ล้อนี่ตัดแป๊บเดียวขาดเลยนะ
อืม
สามลูกเนี่ย
โอ้แรงกันเลยนะ
แล้วมันฟังเนื้อมันละลายในเนื้อด้วย
เอ๊ต้องศึกษากันเขาแล้วเว้ยเดี๋ยวครับไปซ่อมออกมา
เพราะมีแบตเตอรี่อยู่หรือเปล่า
เอ๊ะทำไม ไม่มันพวงอะไรไม่รู้อ่ะ
ก็มันน่าจะแป๊บมันบิด
มันรุดแล้วแป๊บคงจะแตกอะ
แต่แป๊บแตกไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวถอด
ออกแป๊บไปเลยแล้วมันจะได้ไม่ต้อง
สายพาน
คันนู้นก็
ไปซ่อม
คันนี้ก็น้ำมันซื้อใช้ขึงทิ้งขึงตอนนี้
มา
มันหยดป๊อกป๊อกป๊อกตลอด
อ๋อนี่เหลือเยอะ
มันโซล่าเหรอ
โซล่า
มันกลับหรือมันอะไรมันถึงเยอะ
เตรียม กำลังจะขอ
ไม่รู้ว่ามันน้ำมันกลับหรือเปล่าแอดที่รั่ว
เยอะจากไหน
เออมันก็ มันไอ้ขอต่อมันทะลุขอต่อแป๊บอะ
แต่ไม่ซ่อม
ก็ไม่เพิ่งเห็น
หยดติ๊กติ๊กตลอดเลย
เกี่จอเดี๋ยวอ่าไม่มันเจิง
ก็เติมมาเต็มถังเนี่ยตอนนี้เหลือมาถึงครึ่งถังแล้วอ่ะไม่รู้มันรั่วไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้
เดี๋ยวผมไปจอดที่นู่นนะที่ตามจากแข่งรถอ่ะ ไอ้สายมันกลับมันรั่ว
เอ๊ะ
ไหลโจ๊กก็มันก็แย่ไปก้นถังเหมือนกัน
แอดเอา เทพันหน่อยไหมเนี่ย
นั่นอ่ะ
อยู่ไหมสายน้ำมัน
อยู่
อ้าวเทปก็มีนี่หว่าว่าง
มันเยอะไหมอย่างเงี้ยมาเนี่ย
ไม่รู้อย่างนี้หมดเยอะแน่อย่างเงี้ย
เนี่ยตรงนั้นฉันเดี๋ยวออกเล็ก
คิดว่าไปกลับหมดเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
และ
นี่นะ
นั่นแหละเดี๋ยวนี้ออกแน่ฉันว่าจะลื้อแล้วออกไง
ไปกลับเลย
โอ้ยังเกี่ยวลืมไปได้เลยนี่
ทีแรกก็ลื้อจริง
ตอน
ชุดออฟแบบนี้ไปตลอดนี่รถนี่ไม่เคยลงอ่ะหมดก็
ก็แค่สายไฟใช่ไหมเขาลวด
สายไฟก็ลวด
สายไฟก็ลวดเดี๋ยวมาแบต
ไอ้ลวดปกตินี่ใช่ไหมลวด
ปกติ
ลวดเชื่อมรถเนี่ยไฟฟ้าเนี่ย
2 มิลธรรมดานี่เองซื้อมาแล้วเนี่ยซื้อจนเป็นหนิมแล้วเนี่ย
แต่ ผมว่าไม่ได้ไปซื้อไอ้ตัวแปลงไฟอ่ะตัวเล็กขนาดนี้เองเป็นกระป๋องสีเงินอ่ะ
ไอ้ตอนคนอื่นเสีย
ถ้ามาคีบใกล้เนี่ยนะลูกเดียวเอง
ถ้าคนอื่นเสียเราช่วยได้เราก็ช่วยนะเราช่วยได้นะแต่ถ้าเราเสียมันใครไม่ช่วยนะงุดงิดนะ
แต่นี่เอา
เออไม่มีใครช่วย
นี่ติดไว้เงี้ยติดใส่รถไว้เงี้ย เผื่อแต่ก็มัน เพราะหลายทริปที่ต้องใช้กันนะส่วนมาก ก็สังเกตดูว่า
มันไม่แน่นะ
พอไปไอ้หนุ่นฮักไอ้หนุ่นง้อไอ้
งานแรกเว้ยไอ้เอก เดี๋ยวกูต้องกลับไปแก้
โอ้แต่เยอะ
บ้านอ่ะ
ก็ว่างี้กันนะ
น่าจะต้องเปลี่ยนคันเลยมั้ง
เฮ้ย
เปลี่ยนคันจะหมดน้อยฝา
ไม่ได้ต้องคันนี้แหละ เปลี่ยนคันได้ไง
ว่างี้กันนะยอยแตกอ่ะ ในป่า เอาหัวน็อตทำยอยกันนะ
อืม
แล้วออกได้ด้วย
เออ
เอาหัวน็อตนะ
มีวิชานะต้องศึกษา
แอดเอาหัวน็อต
เดี๋ยวเลยงั้นออกดีกว่าผมอีกอะ
เอาหัวน็อตอ่ะ เห็นไหมกาลบาลมันแตก
โอ้ยไฟแรงกว่าที่บ้านอีกนะเนี่ย
ลูกปืนแตกหมดอ่ะ
ที่บ้านฉันไฟตก ไฟมาไปถึง200 เยีย
มาแบตดีเนี่ยมันออกได้นาน
เออน่ะถึงว่าแบตดีน่ะ
ก็เดี๋ยวเอาไข่แบตหมดไปเลย
ตาก็จะหมดเลยเนี่ย
ใช่เป็นผมเรียบร้อยกลับบ้านกินยาแก้ปวดด้วยน่ะ
สองละ
เสร็จแล้วเนาะลืมว่ามีแว่น
เฮ้ยเอาน้ำมันหน่อยน้ำล้างตาหน่อยตา
มีเขามีเขาเรียก
ไหนแอดไว้ไหน
แล้วโยกดูมันดีกว่าเดิมไหม
โอ้โหแน่นประเดิมบาน
เอ้ยแต่มันออกไว้หนาๆนะเนี่ยมันออกทั่วกูเก่งเลยอ่ะ
แล้วจะไปออกใหม่จะไปออกไงออกตัวเก่งแล้วอ่ะ
เราจะออก
นี่ผมก็ไม่ต้องออกแล้วเว้ย
พอจะออกให้อยู่ต้องเอาปุกนี่ออกมาแล้วออกไหนเนี่ยต้องเอาไอ้เหล็ก
ดาม
ใช่ป่ะเอาเหล็ก
มันต้อง
ติดขาข้างในอ่ะ
มันต้องร้อยคัดตี
ไป คัด
เอาอยู่เดี๋ยวเวลาไปป่าแล้วลำบากไง
คัดซีมันบางนิดเดียวมันจับยากเลย
พอผ่านนี้
ไป
ไป
เลี้ยวไม่เข้าอ่ะเพราะยางมันนั่นนะยางมันแบน เลี้ยวไม่เข้าอ่ะมันจะแรงพวงมาลัยเลยนะ
เออ
ขอบ
อุ้ย
ขอไปเสียต้องวิ่งในป่าไม่ใช่วิ่งทางปูน ทางลาดยาง
ไฟถอยเขายังมีเห็นป่ะ หลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดคอไปหลุดไปแล้ว
ไปมาตามสั่งเนี่ยผมไม่อยากเลี้ยวเลย
เดี๋ยวมันขับรถไม่ได้รถยากอ่ะจะเลี้ยวไม่เข้า เห็นไหมเริ่มไปไม่เป็นทางแล้วเห็นไหม ลำบากอ่ะเลี้ยวไม่เข้าพวงมาลัย
ยางจะหลุดเกียงอะ
ยางเสียมันอยู่
ทางเสีย
การดีพอเข็นไปอ่ะผิดที่ กระเดิบกระเดิบไปไม่ได้ แบบมันเข้ามานี่เป็นยังไง
อ๋อเดี๋ยวมันถอย
ลงแล้วไม่ถอยแล้ว ลากอะไรไปด้วยนั่นน่ะ
ได้ถึงไอ้ป่าไว้ยัง ที่จะลงมาโดนป่าไว้
นี่มาเหยียบไว้มันจะได้รุดเออ
เราเอาไว้ไกลเดี๋ยวมันถอย เราตรงไปไม่ได้แค่ปุ๊บ
แค่
ไม่เอาฮะ ต้องลองไป จะถอย
จะไปค้างหนามนั่นเลยหัวเก๋งปุกอีก
อุ้ยตรงนั้นไม่ได้แล้วคุยว่า
ยับ
ไปต่อปะเนี่ยพี่ พี่ไปต่อป่ะ
ไป
นี่ไปอีกว่ะ
เฮ้ยมันเล่นมาไอ้ที่แกนะ
แข่งไปเลยหมด
เออดีเว้ยเขามีนี่อีกนะ เขามีอีกสนามนะ ไปมันน่ะ
ไอ้
อันนั้นเลนก็บอกเลน
ชอบเลยชอบเลย
กระจกไม่มีด้วย
จะไปทำเลนเป็นดินนี่
แต่ข้างคนขับมีอ่ะ
กระจกข้างไหน
ไปปั่นเลน
ปั่นเลนเป็นน้ำเลยน่ะ
ไม่ไหวล้างไม่ไหว
รอที่นี่รอคนนู้นเนี่ย
ไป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 ไหนๆก็มาแล้ว
เติมลมลมเติมยางอะไรเนี่ย
เหยียบนิดเหยียบนิดไปเรื่อยๆนิด อ้าวพอมันเหยียบไปขนาดนี้นะ เนี่ยมันเริ่มทำงานตรงนี้ มันเริ่มทำงานที่ตรงนี้ ถึงหย่อนมันเริ่มทำงานตรงนี้
ตอนที่ไปเล่นตรงนั้นแหละตรงไอ้ยางไอ้หา
อีกมาขันนี้มึงอ่ะ ขันไม่ไหวละ
แหมมึงทำอะไรมาเนี่ยออกมาก่อนกูตั้งนาน
เฮ้ยน้ำมันหย่อนไหม
เฮ้ยต้องเอาขึ้นก่อนมันจะขันง่าย
เฮ้ยมึงขันไปก่อนมึงคลายไปก่อน
น้ำมันเบรก
ตัวต่อ
อ้าว
ตัวต่อมา
อ๋อซึมแต่ว่ามันยังไม่รั่วไหม
ไม่ได้อีก
เฮ้ยน้อยยัง
หมดขวดแน่
เอ้ยไม่ไร
เอา
เอา
เนี่ย
ไม่บึบหรอก
เห็นบึบเลย
ไม่บึ้ม
มึงบึบไป
เออเออ
เอาเยอะ
เอาเลยเฮ้ย
เฮ้ยดังหน่อยแล้ว
เอาได้เว้ย
เอาเยอะ
เอาคอไปตี
เออ
คอไปตี
เอาคนเยอะเลยไหมเนี่ย
เหมือนเอาออกไม้อะแล้วไม้
เฮ้ยมันจะออกลานนี้อ๋อลองฟันมันไม่เข้าแล้วให้มัน
เอาออกแล้วเอาลาดให้มากกว่านี้นะ
เย็ด
เฮ้ย
เย็ดรถไปหา
ขอบไม่ดีแล้วไงขอบมัน
มันน้อยมันน้อย เอาหมดเลยหมดเลย
อ๋อน้ำมันไว้ไง
ไม่
เกือบแล้ว
เอางั้นเอาน้ำมันใส่ไปไหนเลย
เกือบแล้วเกือบเปิดแล้ว
เอาหมดขวดเลย
เกลี้ยงเลย
ตะกี้มันน้อยมามึงบุบ
เมื่อกี้กี่เท่า
เมื่อกี้เหยียบ
เดี๋ยว
วะ
เอาลมเข้าไง
ไปอย่าเบิ่งจุดเลยเดี๋ยวเอามันเข้านี่ก่อน